สวยจากใจ อาคิระและอาคิโตะ เรื่องสั้นและนิยายสำหรับวัยรุ่น ในหมู่บ้านเล็กๆที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นมีเด็กผู้หญิงสองคนที่เป็นเพื่อนรักกันไอริและอาคิระ ไอริเป็นเด็กสาวที่งดงามและมีรูปร่างที่ดึงดูดใจส่วนอาคิระแม้จะไม่ค่อยสวยและมีรูปร่างเจ้าเนื้อแต่เธอกลับมีจิตใจที่บริสุทธิ์และชัดเจน ไอริและอาคิระเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กแม้จะแตกต่างกันในรูปลักษณ์ แต่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็แน่นแฟ้นและลึกซึ้ง ในวันหนึ่งที่โรงเรียนมีเด็กหนุ่มคนใหม่ย้ายเข้ามา ชื่อว่าอาคิโตะเขาเป็นเด็กหนุ่มที่หล่อเหลาและมีบุคลิกที่ร่าเริงแจ่มใส ทำให้เป็นที่หมายปองของเด็กสาวๆ ไอริสนใจในตัวอาคิโตะเพราะความหล่อของเขาและอาคิโตะก็รู้สึกชื่นชมไอริเพราะความสวยของเธอ ทั้งคู่เริ่มคุยกันและดูเหมือนว่าจะมีความรู้สึกพิเศษต่อกัน แม้ว่าจะสนใจในตัวอาคิโตะ แต่ไอริกลับมักจะใช้เวลาส่วนใหญ่ในการแต่งตัวและออกเที่ยวกับหนุ่มๆอื่นๆ มากกว่าจะใช้เวลาอยู่กับเขา ในขณะเดียวกัน อาคิระยังคงเป็นเพื่อนที่ดีและใส่ใจไอริอยู่เสมอ วันหนึ่งอาคิโตะมีเรื่องชกต่อยกับเพื่อนที่โรงเรียนและบาดเจ็บสาหัสเขาต้องถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลและนอนรักษาตัวอยู่ที่นั่น อาคิระเมื่อได้ข่าวรีบมาเยี่ยมอาคิโตะทุกวัน เธอพยายามให้กำลังใจและดูแลเขาอย่างดีที่สุด อาคิโตะรู้สึกขอบคุณและซาบซึ้งในความใส่ใจของอาคิระ ความบริสุทธิ์และชัดเจนของเธอทำให้เขามองเห็นความงามที่ซ่อนอยู่ในใจของอาคิระซึ่งต่างจากไอริที่ไม่ได้มาเยี่ยมเขาเลยแม้แต่ครั้งเดียว เพราะเธอยังคงมัวแต่งตัวและออกเที่ยวกับหนุ่มๆ ในที่สุดอาคิโตะก็เข้าใจว่า ความสวยภายนอกนั้นไม่ยั่งยืน แต่ความงามภายในใจนั้นต่างหากที่มีคุณค่า เขารู้สึกว่าอาคิระเป็นคนที่มีจิตใจที่งดงาม และบริสุทธิ์และเป็นคนที่เขาสามารถพึ่งพาและเชื่อมั่นได้ อาคิโตะตัดสินใจบอกความรู้สึกที่แท้จริงของเขาต่ออาคิระ
อาคิระขอบคุณนะที่ดูแลผมมาตลอด ผมรู้สึกว่าความงามที่แท้จริงของคุณนั้นอยู่ที่จิตใจไม่ใช่ภายนอก
ฉันดีใจที่คุณเข้าใจและมองเห็นมัน ขอบคุณนะอาคิโตะ ในที่สุดอาคิโตะและอาคิระก็เริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและมีความสุขด้วยกัน ส่วนไอริก็เริ่มเข้าใจว่าความรักที่แท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณ์ แต่เป็นความรู้สึกที่จริงใจและบริสุทธิ์จากใจของแต่ละคน เรื่องราวของพวกเขาสอนให้รู้ว่า ความรักที่แท้จริงนั้นไม่ได้มาจากความสวยงามภายนอก แต่เป็นความรู้สึกที่บริสุทธิ์และชัดเจนที่ออกมาจากใจ